นี่ครับ
บอก
วิถีชาวบ้าน
ไผ่ก็ว่าได้อันนั่นก็ว่าได้ให้แกงไปซื้อเนาะ
ตอนนี้พี่ป๋องเขากำลังทำข้าวจี่ครับ
ได้บ่
ข้าวจี่
มากไหมแม่ว่าไม่
โอ้โหบังใหญ่มากครับ
เออผมจะไปซื้ออยู่
เด้
สงสัยจะหิวข้าวมาก
ไปจังหวัดซื้อเนาะ
แมนเดี๋ยวผมจะไปซื้อกัน
นะ
เมียฝากผมก็ได้
อืม
โอ้โห จะหิวข้าวมากครับ
เอาทำใดก็เอาถึงแล้ว
หม้อหมดติบครับ
มันจะเอาเครื่องล่อเขาเท่าใดก็
แล้วก็ถึงบ้านตาแล้วนะ ทุกคนตอนนี้เราหิวโหดนะครับ หิวแต่เช้าเราต้องกี่เขากี่
ปวดขี้ก็ห้ามจอดครับ ปวดเยี่ยวก็ห้ามจอด จอดที่เดียว
วะ ได้คนตัว
โอ้โห ปั้นใหญ่ครับ ปั้นใหญ่
เอาอันนั้นใส่เลยนะฮะ
เล็กๆไม่ เราต้องใหญ่ๆ
ดูไข่ครับดูไข่นี่ใส่ไข่ด้วยครับ
เอาชามใส่ในอย่างนี้
นี่กำลังทำ
โยงเอาชามใส่ในอย่าง
พอแล้วยาย
เอ๊ะ
ทำนี่ละ
มันสีนั่นบ่มันสีสุกบ่
เอ อสุก เขามันสุกเดียว
ว้าย
อันนี้ไม่ใช่ร้อนนะคะ มันหนาว
ได้
สั่นนี่คือหนาว อากาศบ้านโคกเจริญกาฬสินธุ์
เจ้าบ่เห็นหันดัก
ปีใหม่โว้ยไม่ยังเลย
เจ้าก็บ่หันดากมาใส่ไฟทางนี้เนาะ เจ้าไปยืน <laughs> หนาวหรอ
อันอันนั้นนะ
หนาวดากนะครับ
เขาไม่ว่ามันเขาเก่าดอก
ปั้นดีๆเด้อมันสิแล่นออกจากอันไม่ ข้าวนี้นะครับเรา
ไม่อีหยัง
เมื่อติบครับเมื่อติบ
กินก็เอาโลด มือดอกเขา
มาได้เวลานะ
บอกเกลือท่าคนเนี่ยดิ
แหมคือควนเหรอวะ
ฮะ
อุ้ยรสดีห่อหนึ่งเลยทุกคน
มันก็เอาเกียร์ใส่เนาะ
อ๋อคือว่ามีแนวมาอันอัน
ฮะ
ข้างไว้เนี่ย
มันก็เอามาทางนี้ นั่นไม่หุ่นเอามาไปจุงมาข้างให้มันเนี่ยนั่น ไม่เป็นเป็น ไม่พูด
เออเอาจาก
เหยียบเหยียบเหยียบตัวนี้ลงไปอีก
หาเห็ด
ให้มันมีหัวเออ ตูดยำดันลงไปนั่นละนั่นละพอ นี่คือบั้งบั้งข้าวหลาม เนี่ยเดี๋ยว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 เอาใส่นี่เออได้อยู่นี่ดิ
โอ้ยมันอยู่ที่หัวเราคนเรามีหัวมีมันสมองนะทุกคนนะเราต้องสรรหาทำ กิน เห็นไหม
วิถีชาวบ้านครับวิถีชาวบ้านในหน้าหนาวช่วงหน้าหนาว
บอกกันหนึ่งว่าน้อยเลี้ยงงัวอยู่หน้านอนตายอยู่เถียง
เอาผู้ใดล่ะนอนตายอยู่เถียง
เอา
ขาวขาว
โอ้ข้าวบ้านได้ล่ะพ่อ
นุ่งส่งขาสั่นเสีย
นี่ก็ใส่ขาสั่นเนาะ
ผ้าห่มผืนหนึ่งบางๆตายเลย
นะทุกคน
หมู่อยู่ใกล้ๆ เขาไป หาตอนเช้า
จะเรียนออกเขากัน
คือบ่เห็นเอา ตายงัว
เดี๋ยวเราจะมาดูตอนตอนเสร็จตอนทาไข่ตอนนี้ให้มัน
เอา
ให้มันกรอบๆก่อน
เทใส่กันเลยแม่
เดี๋ยวพอไปอย่างใส่ผู้ละสูงเลยมันสิได้บ่หนัก เดี๋ยวรอรอดูไข่อีกทีนึงครับ
โอ้ย
แต่หน่อยแล้ว
ตายเด้ แล้วเป็ดก็มา
มาทุกคนเรียบร้อย สีสัน น่ากินไหม ว่าคือส่งจางวะ
บอกเรียกว่าเซ่น่ะแล้วอีก
ได้แล้วทุกคน
ใช่บ่ไม่หรอก
อร่อย เยี่ยม